นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ตรวจสอบการติดตั้งเครื่องสูบน้ำ เพิ่มเติม นายจิตรเกษมนิโรธธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์เร่งขับเคลื่อนติดตั้งเครื่องสูบน้ำภายหลังการขุดลอกร่องน้ำในหนองสาหร่ายเพิ่มเติมรองรับน้ำช่วงฝนตกหนักช่วยเร่งระบายน้ำท่วมขังที่ชุมชนสุขสวัสดิ์บางเรารักกันจริงสดีพัฒนาและพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อป้องกันน้ำรอการระบายให้ประชาชนได้รับความสะดวกไม่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วม เทศบาลนครนครสวรรค์ดูแลทุกช่วงวัย ผู้สูงอายุยุคใหม่ ใส่ใจสุขภาพโรงเรียนสร้างสุขผู้สูงวัยเทศบาลนคร นครสวรรค์ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวภัทราวดี นิโรธรองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ พร้อมด้วยดรพีรพงศ์นพนาคีพงศ์ผู้ก่อตั้ง และผู้อำนวยการโรงเรียนร่วมกิจกรรมโครงการผู้สูงอายุยุคใหม่ ใส่ใจสุขภาพโรงเรียนสร้างสุขผู้สูงวัยเทศบาลนครนครสวรรค์ณศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุศูนย์บริการสาธารณสุขหนึ่งเกาะกลางอุทยานสวรรค์ โครงการครั้งนี้สืบเนื่องมาตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายน โดยเป็นการจัดการเรียนการสอนหลักสูตร การศึกษาตลอดชีวิตรุ่นที่ แปด ผู้สูงอายุยุคใหม่ ใส่ใจสุขภาพ โดยจะมีกิจกรรมให้ความรู้ในแต่ละสัปดาห์เกี่ยวกับสุขภาพแก่ผู้สูงอายุสี่มิติสุขภาพทั้งอาหารเพื่อสุขภาพการเสริมสุขภาวะทางปัญญาการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์กิจกรรมกระตุ้นสมอง โดยในวันนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของโครงการการตรวจสุขภาพ ให้ห่อกับผู้สูงอายุ พร้อมคำแนะนำในการดูแลสุขภาพเพื่อสุขภาพที่ดีของผู้สูงวัย